สวัสดีค่ะ พบกับช่องณิชาอินฟินิตี้ วันนี้เรามีเมนูอาหารโบราณมานำเสนออีกแล้วค่ะ วันนี้แม่ครัวทำต้มกะทิฟักใส่ปลาเค็มค่ะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งน้ำกะทิก่อนนะคะ จากนั้นพอน้ำกะทิเริ่มเดือดเราก็ใส่ปลาเค็มที่ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยว ปลาเค็มกับน้ำกะทิก่อนนะคะ ระหว่างนี้เราก็โขลกพริกไทยกระเทียมหัวหอมค่ะ เราจะใส่หัวหอมเยอะหน่อยนะคะ กระเทียมสัก สองสามกลีบค่ะ พริกไทยก็สักหนึ่งช้อนชานะคะ พอโขลกเข้ากันดีแล้ว ละเอียดดีแล้ว เราก็ใส่ลงไปในหม้อน้ำกะทิที่เราเคี่ยวกับปลาเค็มได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ฟักที่หั่นทำความสะอาดหั่นไว้เรียบร้อยแล้วได้เลยนะคะ ฟักนี่ปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะหั่นชิ้นสักประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ แต่แม่ครัวชอบชิ้นใหญ่ๆก็อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หั่นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้เลยค่ะ พอใส่ฟักแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ เคี่ยวต่อนะคะ ให้ฟักนิ่มดีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุงกันค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็ปรุงไปก่อนนะคะ เพราะว่าความเค็มเราได้จากปลาเค็มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมรสกันค่ะ ว่าจางไปหรือว่าเข้มข้นรสชาติยังไง แต่ว่าเมนูนี้รสชาติจะออกเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆนะคะ หอมเครื่องตำที่เราใส่ลงไปค่ะ อันนี้ต้องลองชิมดูนะคะ เพราะว่าปลาเค็มแต่ละเจ้าแต่แต่ละที่เนี่ยความเค็มก็แตกต่างกันค่ะ ต้องลองปรุงรสดูกันตามที่ชอบใจได้เลยค่ะ เมนูนี้ต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนิดนึงนะคะ เพื่อว่าให้ฟักนิ่มดี แล้วก็ดึงรสชาติของปลาเค็มออกมานะคะ พอเคี่ยวไปสักพักนึงเนี่ยเราก็ลองมาชิมรสดูนะคะ ของแม่ครัวเนี่ยก็ต้องปรุงเพิ่มค่ะ ถ้าว่าปลาเค็มไม่ค่อยเค็มเราก็เติมเกลือนะคะ เติมเกลือเติมน้ำปลาอันนี้แล้วแต่เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเพียงเท่านี้เองนะคะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยค่ะ ถ้ายังไงถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมีเมนูใหม่ๆ เมนูเมนูโบราณ หรือว่าเมนู ตามแบบฉบับที่ครัวเราทำทานกันเองมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะคะ ลองทำกันดูได้นะคะ เมนูนี้ทานแบบราดข้าวฉ่ำๆนี่แบบอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าว่าปรุงรสชาติเป็นที่ถูกใจแล้ว ฟักนิ่มดีแล้วเราเติมหัวกะทิลงเพิ่มลงไปนะคะ จะทำให้ต้มของเราเนี่ยมีความหอมกะทิน้ำขาวมากขึ้นค่ะ น่าทานมากๆ ลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ